ในส่วนของการรู้ทันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักเทรดนะคะ รู้ทุน รู้เทรนและต้องรู้ทันนะคะ เรารู้เทรนเราดูได้จากทฤษฎีที่เราเรียนมาทั้งหมด แต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือการรู้ทันว่า จะเกิดการเปลี่ยนเทรนเมื่อไหร่เนี่ยสำคัญยิ่งกว่า เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้นะคะ คุณอาจจะอยู่ต้นเหวหรืออยู่ติดดอยได้นะคะ นี่คือ จุดที่นักเทรดไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำน้ำมัน Forex มักจะโดนบ่อยๆ ก็คืออยู่บนดอยอากาศดีมักจะพูดกันบ่อยๆนะคะ เพราะอะไรคะ เราไม่รู้ทันนั่นเองนะคะ หรือแบบบางทีแบบเปิด sell อยู่ติดอยู่เหวเลยนะคะ เพราะอะไรอ่ะก็เราเล่นตามเทรนแล้วอยู่ๆเรามาผิดเทรนได้อย่างไรนะคะ ก็คือการที่เราไม่รู้ทันนั่นเองนะคะ การที่ทำให้เราได้รู้ทันนะคะ ใช้ทฤษฎีโครงสร้างแรกที่เราเรียนเลยนั่นคือ Trend Pattern เห็นไหมคะว่าตอนนี้ที่ตลาดอยู่ sideway บริเวณช่วงนี้อาจารย์จะยกตัวอย่าง เวลาที่ตลาดอยู่ sideway แบบนี้ เรามักจะดูไม่ออกว่า ราคาจะไปทิศทางไหน นักเรียนมักจะถามอาจารย์อยู่เสมอ แล้วมันจะไปทางไหนอะคะอาจารย์ นะคะ เอาความเป็นจริงนะคะ อาจารย์ก็ไม่รู้ เพราะอาจารย์ไม่ใช่เจ้านะคะ แล้วอาจารย์ก็ไม่ใช่คน ควบคุมตลาด Forex ได้ แต่สิ่งที่อาจารย์รู้คืออาจารย์จะตีกรอบบนกรอบล่าง แบบนี้ นั่นคือจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดในกรอบ sideway นะคะ มันเบรกเมื่อไหร่ อาจารย์ก็จะเข้าฝั่งนั้นตามทฤษฎี Trend Pattern เนาะจำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นปกติถ้าเป็นกรอบ sideway แบบนี้อาจารย์ไม่รู้ค่ะ อย่ามาถามค่ะ อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ อาจารย์ทำไง อาจารย์ทำแค่นี้ค่ะ ให้มันสู้กันให้เสร็จ สู้กันเสร็จเมื่อไหร่ ฝั่งไหนชนะอาจารย์ไปฝั่งนั้นนะคะ สู้กันเสร็จปุ๊บ อันหลุดตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมคะ อาจารย์ก็เปิด sell limit รอตามทฤษฎี Trend Pattern ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ถ้าหากว่ากรณีว่าเเราเปิด position buy คาไว้อยู่นะคะ เราจะสามารถออกจากตลาดได้อย่างไรนะคะ ถ้า ตลาดเป็นแบบนี้ จุดสูงสุดไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ เห็นไหมคะ จุดต่ำสุดนะคะ ก็ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่เราก็ mark เอาไว้ นะคะ mark เอาไว้ทุกการเคลื่อนไหวนะคะ พอ mark ปุ๊บเนี่ย เราดูเลยนะคะ ถ้ามัน break break จุดนี้ หลุดนี้ปุ๊บ ตรงนี้แนวรับเบรกปุ๊บ เกี่ยว ตามโครงสร้าง trend pattern มันบ่งบอกสัญญาณแล้วว่ามันไปทางลง เพราะถ้าหากว่ามันเป็นขาลง แนวต้านจะแข็งแกร่ง มาแค่ตรงนี้ก็โดนรูดกลับเลย มันจะบอกอารมณ์ตลาดนะคะ จริงๆแบบบางทีเรียนกับอาจารย์เนี่ย บางทีไม่เข้าใจกับการที่เราเฝ้ากราฟแล้วเห็นด้วยตัวเอง มันมันบางทีมันบอกยากอธิบายด้วยคำพูดค่อนข้างยาก เวลาที่เราแบบเฝ้ากราฟอะเราถ้าเราอยากจะให้เห็นว่าอยากจะรู้ว่ามันจะน้ำหนักไปทางขึ้นหรือทางลงอะเราดูแบบตีแนวรับแนวต้านไว้แบบนี้แบบนี้คือแนวรับเก่าใช่ไหมคะ พอมันหลุดไปปุ๊บเนี่ย ถ้าหากว่ามันยังแบบยังมีแรงอยู่อะค่ะ มันจะสามารถกลับขึ้นไปได้นะคะ แต่พอแบบว่ามันหลุดมาปุ๊บมาค่ะ ตัวเนี้ยจากแนวรับก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านใช่ไหมคะ ตามกลยุทธ์ trend pattern ของเราเนาะ แล้วพอมันราคามันเบรกไปปุ๊บ มันมีการ rebound กลับขึ้นไป เทลงมาทันที แบบนี้ก็คือแปลว่าแนวต้านแข็งแกร่งนะคะจำทฤษฎีได้ไหมคะ ที่สำคัญมากๆคือถ้าเทรนมันจะลง แนวต้านมันจะแข็งแรง แนวรับจะอ่อนแอ มันจะหลุดง่าย อันนี้คือสำคัญมาก มันจะทำให้เรารู้ทันอารมณ์ตลาดว่ามันจะไปทางไหน ถ้าเราอะเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแตะนิดนึงแล้วเทกลับมาทันทีเลยอะมันสามารถแบบบอกให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะลงนะคะ ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปปุ๊บโดนเทกลับมาเห็นไหมคะ แล้วก็อะไรคะ โดนพยายามขึ้นไปขึ้นกลับไปไม่ได้เห็นไหมคะ โดนเทกลับมา มันแบบดูพยายามดูกราฟแล้วพยายามให้เข้าใจพฤติกรรมของเขาให้ได้ว่าเอออะไรที่มันมีแรงน้ำหนักกว่า เพราะฉะนั้นอ่ะให้คุณเห็นอย่างนี้ไว้เลยว่า ถ้าแนวต้านมันแข็งมากๆ แนวโน้มมันจะลง แต่ใช้หลักๆแค่นี้แหละ แต่พอเราใช้แค่ทฤษฎีง่ายๆสำหรับหลักสูตรจับมือใหม่เทรด Forex อย่างเซียน แล้วคุณเทรดบ่อยๆอ่ะ คุณจะโคตรเซียนเลย เพราะคุณเห็นอารมณ์แบบเนี้ย โอ้ยรู้เลย sell อารมณ์แบบเนี้ยคุณ buy แล้วคุณจะเป็นเซียนเลยอ่ะ ด้วยรอบบินของคุณนี่แหละ เนี่ยนะคะ แบบเนี้ย พอมันแบบราคาเห็นไหมมันจะสามารถทำให้เรารู้ล่วงหน้า แล้วเราเริ่มเห็นชัดแล้วว่า เฮ้ย จุดสูงสุดของมันเนี่ยไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ แล้วก็มีจุดต่ำสุดใหม่ มีจุดต่ำสุดใหม่ มันก็เป็นการ confirm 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 เทรนขาลงอืมเพราะฉะนั้นถ้าใครติด position buy ให้ดูอารมณ์ตลาดแบบนี้แล้ววิเคราะห์ให้ออก บวกเท่าไหร่ให้ปิดออกไปเลย แล้วก็อยากจะได้ราคาที่ดีที่สุดก็ใช้ trend pattern ก็ได้ หรือว่าใช้ moving average ห้า เอา order ออกก็ได้ ทำได้หมดเลย แค่นั้นเอง ก็สามารถทำให้เรารู้ทันตลาดล่วงหน้าได้ อะไรที่ชอบทำให้เราชอบขึ้นไปอยู่บนบนดอยกันนะคะ นี่นี่เองนะคะ ตีมาเลยค่ะ ตลาดนะคะ ขึ้นมาตลอดนะคะ ขึ้นมาตลอด ตึ้งไม่ผ่าน ตึ้งไม่ผ่าน ทำยังไงคะที่อยากจะทำให้เรารู้ทัน เลยจุดนี้ไปเมื่อไหร่ ออกจากตลาดทันทีนะคะ แต่ยังไงคะ เหมือนเดิมค่ะ อยากจะรู้ล่วงหน้าทำยังไงคะ ให้สังเกต นะคะ ให้สังเกต นะคะ เล็กๆก่อน จุดแคบๆก่อน แท่งตรงนี้ มันสู้กันอยู่ตรงมาแท่งแท่งตรงนี้ใช่ไหมคะ พอหลุดมาปุ๊บ เป็นไงคะ ขึ้นมาไม่ได้เท มีแรงขึ้นไปปุ๊บ แต่ภายในชั่วโมงเดียวเท นะคะ แล้วก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ นะคะ moving เขียวตัดเป็นแดง นะคะ บอกตั้งแต่บริเวณตรงนี้ ให้เรารู้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนเทรนให้ออกไปนอกตลาดจริงๆแล้วถ้าหากว่าตลาดเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์จะเพ่นก่อนเสมอนะคะ คือไม่อยู่แล้วนะคะ ไม่อยู่ด้วยแล้วนะคะ จะเพ่นก่อนเสมอนะคะ นอกจากนี้นะคะ ที่อาจารย์ดูเพราะว่ามันอยู่คาเครื่องอาจารย์เลยก็คือ Bollinger Band เห็นไหมคะ เราใช้อยู่ไม่แค่แค่ไม่กี่อย่าง Bollinger Band อาจารย์ออกมาตั้งแต่ตรงนี้ละ เพราะอะไรคะ โบทิ่มลง กลางลง ล่างลง อยู่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ โบทิ่มลง กลางลง ข้างล่างลง ออกตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ก็สามารถใช้ Bollinger Band ออกจากตลาดก่อนได้นะคะ และนี่ก็คือเทคนิคการรู้ทันตลาดนะคะเทคนิคการรู้ทันตลาดบางครั้งถ้าทำให้เรารู้ก่อนที่เราจะออกออเดอร์ถูกต้องไหมคะทำให้เราไม่ต้อง follow ตามเรารู้แล้วว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนนะคะก็คือเริ่มไม่ทำจุดสูงสุดใหม่แล้วก็เริ่มทำจุดต่ำสุดใหม่ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะคะถ้าเทรนขาขึ้นคือ higher low ต้องไม่ต่ำกว่า higher low เดิมแต่ถ้าหากว่าเราเห็นมันต่ำกว่า higher low เดิมเราสามารถออกนอกตลาดได้เลยนะคะหรือเราเริ่มเห็นว่าตลาดนั้นเริ่มไม่เป็นในทางเทรนที่เราเคยเทรดถ้าเราเทรดขาขึ้นอยู่ปรากฏว่ามันย่ำอยู่กับที่เดิมนะคะมันติดที่แนวต้านเดิมไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เราก็สามารถออกไปมองอยู่นอกตลาดไม่มีไม่มี position เอาไว้รอให้เทรนชัดเจนแล้วเราก็สามารถเข้าตลาด forex ได้เสมอไม่ต้องรีบเข้านะคะไม่เข้าสักวันก็ไม่เป็นไรสำหรับตลาด forex แต่เราจะเข้าก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าตลาดกำลังอยู่ในเทรนถ้าเราเห็นเทรนชัดเจนเราสามารถ เข้าออเดอร์ได้อย่างสบายใจเพราะว่าเราต้องเข้าออเดอร์ไม่ buy ก็ต้อง sell ใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นออเดอร์ buy แน่นอนเราต้องเห็นว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะคะถ้าหากว่าเราจะเข้าออเดอร์ sell เราก็ต้องมั่นใจว่ามันเป็นเทรนขาลงนะคะถ้ามันไม่เป็นเทรนนะคะเราก็ไม่ควรเข้าเพราะว่าเรามี เข้าแค่ buy กับ sell แค่นั้นเอง ดังนั้นก็ควรจะต้องอยู่ให้ถูกเทรนนั่นเอง เป็นหลักง่ายๆ รู้ทุน รู้เทรนรู้ทัน ใส่สมองเข้าไปนะคะ แล้วก็ทบทวนสิ่งที่อาจารย์สอนมาทั้งหมดนะคะ และนี่แหละที่อยากจะให้ทุกคนไม่ใช่แค่เทรด forex เป็นนะคะ แต่ต้องแบบเทรดได้แบบเข้าใจมันเหมือนกับการที่เราขับรถนะคะ ถ้าเราขับรถไม่แข็ง เราก็จะเหมือนคนที่เทรด forex ไม่เก่ง อาการเวลาเราจะออกออเดอร์มันก็จะเหงื่อออกนิดนึงเนาะ จะแบบตื่นเต้นจะสั่นจะแบบกังวลจะกลัว มันเหมือนคนที่เพิ่งขับรถใหม่ๆ แต่พอเราขับรถเป็นแล้ว เก่งแล้วมันจะแบบชิลมาก ขับรถมือเดียวยังได้เลยไหนใครขับรถมือเดียวบ้างนะคะ อาจารย์ก็ขับรถมือเดียวนะคะ อีกมือนึงแต่งหน้าอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นมันเป็นอะไรที่แบบสบายสบายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เทรดมือใหม่ อาจารย์จะเข้าใจดีนะคะ เพราะทุกคนก็แบบผ่านการเป็นนักเทรดมือใหม่กันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นคุณอย่ากังวล บางครั้งคุณวิเคราะห์ผิดพลาดคุณต้องจ่ายคุณต้องยอมรับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเทรดพลาด เสียแบบไม่กี่เหรียญแล้วคุณแบบ fail คุณเลิกเล่นเลยนะคะอาจธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับคุณ แต่ธุรกิจนี้ถ้าคุณผ่านไปได้ ช่วงแรกคุณอาจจะล้มเหลวคุณอาจจะเทรดติดลบบ้างกำไรบ้างติดลบบ้างกำไรบ้าง แต่มันยังอยู่ในเงินพอร์ตของคุณที่คุณบริหาร แล้วคุณก็ทุกครั้งที่คุณเทรดพลาด คุณมาวิเคราะห์ดูว่าคุณลืมอะไร นะคะ คุณพลาดตรงไหนแล้วคุณก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ของคุณไปเรื่อยๆ จากนั้นคุณก็จะเริ่มเก่งเอง และสิ่งสำคัญที่อาจารย์จะสอนในเทคนิคสุดท้าย นั่นก็คือการแก้พอร์ตด้วยเทคนิคอล